ในขณะที่คนอื่นๆกำลังพูดถึงยูชานชายผมบลอนด์ก็รีบเข้ามาทักทายเขาได้ทันที พี่ยูชานข้าดีใจที่เจ้าสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงในคืนนี้ได้ ยูชานมองไปที่เขาและยิ้มทันที ข้ามาถึงสักพักแล้วองค์ชายสี่ ชายผมบลอนด์นั้นไม่ใช่ใครอื่นเขาคือองค์ชายที่สี่ องค์ชายคนที่สี่สวมฉลองพระองค์ที่สะดุดตาทำให้เขาโดดเด่นท่ามกลางฝูงชน เพียงแค่มองเพียงครั้งเดียวก็สามารถบอกได้ทันทีว่าเขานั้นมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมากหรืออะไรสักอย่าง เจ้าชายองค์ที่สี่หัวเราะเล็กๆทั้งสองแลกเปลี่ยนบทสนทนากันต่อไปอีก สองถึงสาม นาทีจนกระทั่งในที่สุดเจ้าชายที่สี่ก็พูดว่า พี่ชายข้าอยากอยู่กับเจ้านานกว่านี้นะแต่ข้ายังมีแขกคนอื่นๆอีกที่ข้าต้องไปต้อนรับด้วย ยูชานพยักหน้าให้เขาด้วยความเข้าใจ ไม่เป็นไรองค์ชายมันเป็นส่วนหนึ่งของงานของท่านในฐานะเจ้าภาพอยู่แล้ว องค์ชายสี่ใช้เวลาสั้นๆและขมวดคิ้วทันที งานหลักจะเริ่มในอีกยี่สิบนาทีข้าทำได้เพียงขอให้พี่ยูชานรอจนกว่าจะถึงเวลานั้นนะ เขากล่าวพลางขอโทษ ยี่สิบนาทีเองไม่นานหรอก อย่างน้อยก็ให้ข้าไปส่งเจ้าที่นั่งก่อนนะ องค์ชายสี่เสนอ ได้ข้าขอบคุณท่านมากนะ ยูชานไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธความตั้งใจของเขาองค์ชายที่สี่พายูชานมานั่งที่โต๊ะที่มีการออกแบบที่โดดเด่นที่สุดนอกเหนือจากนั้นยังมีเก้าอี้เพียงสามตัวที่เตรียมเอาไว้รอบๆเมื่อเทียบกับเก้าอี้ของโต๊ะอื่นๆแล้วที่มีห้าตัว เมื่อเห็นเช่นนี้ยูชานก็ยิ้มให้กับองค์ชายสี่ หลังจากนั้นทั้งสองก็คุยกันต่ออีกสักพักก่อนที่องค์ชายสี่จะจากไป รอยยิ้มของยูชานนั้นจางลงทันทีเมื่อเขาจากไปการจ้องมองของเขาดูจริงจังในขณะที่มองดูองค์ชายสี่กลับไปอย่างเหยียดหยาม องค์ชายที่สี่เหรอ <laughs> ยูชานพึมพำกับตนเองการสังเกตการของเขาองค์ชายที่สี่เป็นคนที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาราชทายาทของจักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังหรืออำนาจแต่เขาก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากที่สุดเช่นกัน คนอ่อนแอที่มีความทะเยอทะยานที่สูงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกังวลอย่างไรก็ตามชายผู้ไร้ความสามารถที่มีความทะเยอทะยานที่สูงนั้นคือหายนะที่รอให้เกิดขึ้นในราชวงศ์ เมื่อนึกถึงองค์ชายที่สี่เขาไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากเมื่อพูดถึงการฝึกตนทุกคนในงานเลี้ยงนี้ถือว่าเหนือกว่าเขาอย่างแน่นอนเมื่อพูดถึงอำนาจแม้แต่ทายาทของตระกูลหรือว่าตระกูลใหญ่ๆก็เอาชนะเขาได้ทั้งหมดพูดถึงความมั่งคั่งบางคนที่นี่ในงานเลี้ยงนี้อาจจะร่ำรวยกว่าเขาเสียอีกสิ่งเดียวที่ดีสำหรับเขานั่นก็คือเขาเป็นคนที่วางอุบายและวางแผนเก่งเท่านั้น ยูชานขมวดคิ้วทันทีเมื่อคิดอย่างนั้น จักรพรรดิต้องรู้วิธีวางแผนหรือมีแบบแผนอย่างไรก็ตามเขาไม่เพียงต้องรู้วิธีวางแผนเท่านั้นจักรพรรดิต้องมีอำนาจบารมีและมีสติปัญญาเจตจำนงด้วยที่ไม่สูญสลายโดยง่ายเขาต้องรู้วิธีที่จะมีเมตตากับข้ารับใช้และโหดเหี้ยมเมื่อมีสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ทำเช่นนั้นหากมีจักรพรรดิที่รู้เพียงแค่การวางแผนจักรวรรดิของพวกเขาก็จะพินาศลงในอีกไม่ช้า ในที่สุดยูชานก็ละสายตาจากด้านหลังขององค์ชายที่สี่เขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ขณะหลับตาอย่างเงียบและพยายามจะไม่สนใจสิ่งรอบข้าง องค์ชายซีดูเหมือนว่ายูชานจะไม่ได้มองท่านในทางที่ดีเลย หนึ่งในผู้รับใช้ขององค์ชายที่สี่เฝ้าสังเกตทั้งสองคนตลอดเวลาและกล่าวกับเขา รอยยิ้มบนใบหน้าขององค์ชายที่สี่ที่ใส่มาตลอดเวลาเมื่อพูดกับยูชานนั้นหายไป ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างจริงจังเมื่อเขามองไปที่ยูชานจากหางตาของเขา ใช่ข้ารู้แล้ว มันจะไม่แย่สำหรับท่านเหรอ ข้าคิดว่าท่านต้องการได้รับการสนับสนุนจากทายาทตระกูลในเมืองหลวงหรือไม่ เพื่อการแย่งชิงบัลลังก์การได้รับการสนับสนุนจากทายาทตระกูลใหญ่ๆจะเป็นประโยชน์สำหรับองค์ชายที่สี่เป็นอย่างมาก ทายาทตระกูลเหล่านี้อาจไม่ได้รับความช่วยเหลือมากนักในราชสำนักในตอนนี้ แต่ว่าในอนาคตเมื่อทายาทเหล่านี้ได้สืบทอดตำแหน่งหัวหน้าตระกูลของพวกเขาในที่สุดแล้วก็ พวกเขาจะสามารถต่อต้านมกุฎราชกุมารเพื่อชิงบัลลังก์ได้ มันไม่ใช่เพียงแค่แผนการที่ซับซ้อน แม้แต่องค์ชายคนอื่นๆก็ยังคิดและกำลังทำอยู่ องค์ชายที่สี่ยิ้มอย่างหมองเศร้า ฮ่า ข้าก็มีทางเลือกอะไรบ้าง ไม่ว่าข้าจะทำอะไร ข้าก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากเขา เขาและตระกูลได้เลือกที่จะสนับสนุนมกุฎราชกุมาร พี่ชายของข้าเสียแล้ว พ่อของเขาก็เป็นผู้บัญชาการหน่วยกองทัพของจักรวรรดิด้วยซ้ำ อย่างน้อยที่สุดข้าก็ทำได้คือรักษาความสัมพันธ์ฉันมิตรกับเขา และไม่ทำให้เขาเป็นศัตรูกับข้า พ่อของยูชานนั้นชื่อยูยินยี่ เขาเป็นผู้บัญชาการหน่วยกองทัพจักรวรรดิ ซึ่งเป็นผู้ที่มีตำแหน่งสูงที่สุดของกองทัพ ในฐานะผู้บัญชาการของหน่วยที่มีอิทธิพล ยูยินยีนั้นมีกองทัพเกือบจะเทียบเท่ากับจักรพรรดิเอง อย่างไรก็ตาม แม้จะมีพลังอำนาจแบบนั้น จักรพรรดิก็ไม่เคยรู้สึกว่าถูกคุกคาม เพราะความไว้วางใจในตัวเขาอย่างไม่มีข้อสงสัย ยูยินยีและจักรพรรดิได้ผ่านสถานการณ์ความเป็นและความตายมาด้วยกัน หากยูยินยีมีความคิดที่จะก่อกบฏแล้วก็ เขาคงจะกลายเป็นจักรพรรดิมานานแล้ว ทุกครั้งที่ชีวิตของจักรพรรดิตกอยู่ในอันตราย ยูยินยีจะเป็นคนแรกเสมอที่รีบออกไปช่วยจักรพรรดิแม้ว่าจะต้องเอาชีวิตเข้าแลกก็ตาม โดยอิทธิพลที่พ่อของยูชานมี จึงสามารถกล่าวได้อย่างแน่นอนว่า ใครก็ตามที่พวกเขาสนับสนุนจะได้เป็นจักรพรรดิในอนาคตอย่างแน่นอน พวกเขามีอำนาจทางทหาร หากใครในราชสำนักขัดขืนจะถูกประหารทันที อย่างไรก็ตามการได้รับการสนับสนุนจากตระกูลอยู่นั้น เป็นไปไม่ได้สำหรับองค์ชายที่สี่ ตระกูลอยู่นั้นมีความภักดีต่อจักรพรรดิมากที่สุด ใครก็ตามที่จักรพรรดิต้องการสนับสนุน ตระกูลอยู่ก็จะสนับสนุนเช่นกัน ในตอนนี้ซึ่งก็คือมกุฎราชกุมารนั่นเอง ถ้าองค์ชายสี่ไม่สามารถพึ่งพาการสนับสนุนของตระกูลอยู่ได้แล้ว แล้วตระกูลยุ่นล่ะ หนึ่งในข้ารับใช้ขององค์ชายที่สี่แนะนำ องค์ชายที่สี่ขมวดคิ้ว อืม ตระกูลยุ่นกันเด้อ